ดีเจมะตูมเนี่ยมีไทม์ไลน์ที่จะ
มีบัน ค่ะ อา ใช่ค่ะ
มาเปิดเผยในเรื่องของการ <laughs> เปิดเผย
อุ๊ยเปิดเผยเลยเหรอคะ <laughs>
ในเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลชุดใหม่กัน
ก็ ก็ถือว่าเป็นช่วงของหลังเลือกตั้งที่เราจะมาคุยกัน
อืมอันนี้เป็นบรรยากาศหลังเลือกตั้งนะ
ค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้เราก็พอจะทราบแล้วว่าพรรคไหนได้จำนวนที่นั่งมากที่สุดใช่ค่ะ
เท่าไหร่ อืม
แล้วหลังจากนี้ก็คือขั้นตอนต่อไปก็คือนี่เลยค่ะ เริ่มไล่ก่อนนะคะ ก็คือภาย ภายหลังจากมีการตรวจสอบการทุ- อ่า การเลือกตั้งอย่างสุจริต แล้วก็เที่ยงธรรมจากกกตเนี่ย
ก็คือ หกสิบ
ต้อง
วัน
ใช่ค่ะ
นับจากวันที่ สิบสี่ ใช่ไหมภายใน
ใช่ค่ะ
หกสิบ วัน
แล้วก็ต้องมีจำนวนไม่น้อยกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเขตเลือกตั้งทั้งหมดค่ะก็จะมีการประกาศอย่างชัดเจน
อืม
เริ่มแรกไทม์ไลน์แรกเนี่ย ถ้าเรา ถ้าเราดูไทม์ไลน์ทั้งหมดเนี่ย คือเริ่มตั้งแต่มีนาเลยเนาะ มีนานี่คือ ยี่สิบ มีนาก็คือการยุบสภา
ค่ะ
ไล่มาจนมีการจัดการเลือกตั้งคือ สิบสี่ พฤษภา
ค่ะ
และนี่ก็จะเป็นหลังการเลือกตั้งค่ะ คือภายในวันที่ สิบสาม กรกฎาคม กกตจะต้องรับรองผลการเลือกตั้ง
อืม ใช่
ไม่เกิน หกสิบ วันนับตั้งแต่วันเลือกตั้งค่ะ ก็คือทำไมหลายคนอาจจะถาม อุ๊ย ทำไมช้าจังเลย หกสิบ วันเลยเหรอ
อ๋อ เขาก็ต้องให้ระยะเวลาในส่วนของกกต.ที่จะไปสำรวจตรวจสอบนะคะว่า
ใช่ค่ะ
เอ่อ การเลือกตั้งในครั้งนี้เป็นไปโดยสุจริตเที่ยงธรรมหรือเปล่านะ
อืม ใช่ค่ะ มีข้อร้องเรียนไหม
อ่า
มีปัญหา
มีอ่า สมมติว่าดิฉันได้นะ
อะไรหรือเปล่า ค่ะ
อ่า แล้วในตัวของดิฉันเนี่ยจะมีดีเจมะตูมหรือว่าดีเจแมนเนี่ยมาร้องเรียนดิฉันหรือเปล่านะ
เออ ใช่ว่า อืมก็ต้องรอใช้ห้วงเวลานี้แหละค่ะ
อืม
ในการตรวจเช็คกันอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
นะคะ พอผ่านไป สิบสาม กรกฎาคม สมมติว่าณวันนั้นเนี่ย กกต.รับรองผลสแตมป์ปัก
อ่าเรียบร้อยแล้ว
หลังจากนั้นค่ะ ภายในวันที่ ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม
กรกฎาคมนะ ก็จะมีการเรียกประชุมรัฐสภาเลือกประธานสภาก่อน นี่เขาเริ่มจากการเลือกประธานสภาก่อนนะคะ
อาค่ะ
ซึ่งกฎหมายการเลือกตั้งเนี่ยก็มีการกำหนดนะว่าหลังรับรองผลแล้วจะต้องมีการเรียกประชุมรัฐสภาเนี่ยภายใน อ่า เลือก เลือกประธานสภาเนี่ย
อ่าเพื่อให้ เอ่อ สสทุกคนหรือว่าสมาชิกทุกคนเนี่ยไปร่วมประชุมแล้วก็ทำการ
ค่ะ เลือกประธานสภา
เลือกประธานสภา
ซึ่งต้องเลือกภายใน สิบห้า วัน
อา ค่ะ
นะคะ หลังจากนั้นค่ะ พอหลัง ยี่สิบเจ็ดกรกฎาคม
หลังจากเลือกประธานสภาเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ในคาดการณ์ว่าในช่วงสิงหาคมเป็นต้นไปนะคะ
ค่ะ อา
ประธานสภาก็จะนัดการประชุมรัฐสภาเลือกนายกรัฐมนตรีกันอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
โดยก็คืออย่างที่เราเข้าใจค่ะ ทั้งสองสภาก็จะมีสส ห้าร้อยคนสว
ห้าร้อยคน และสวแต่งตั้ง
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบ คน
ใช่ค่ะ
นะคะ
ก็จะมาโหวตเลือก
ก็ไปโหวตเลือกนายกกัน
ใช่ค่ะ
ซึ่งมีกติกาว่ายังไงนะ
ก็ต้องได้ ได้เสียงสนับสนุนไม่ต่ำกว่ากึ่งหนึ่ง หรือว่าไม่น้อยกว่า สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียง
ค่ะ
นะคะ โดยเป็นการลงคะแนนเสียงแบบเปิดเผย ซึ่งเขาจะแบบนี้ค่ะ เขาจะขานชื่อ
อืม
อ่า สมาชิกรัฐสภานะคะ ก็คือไล่ตามตัวอักษรนะ สว
อา
เอ่อ ชื่อกอไก่ถึงฮอนกฮูกสส
นายกอไก่นายขอไข่อืม
กอไก่ถึงฮอนกฮูกนะคะ
อืม
ให้ ให้เป็นผู้ขานรายชื่อกันอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
นะ อันนี้ก็ อันนี้เป็นขั้นตอนก่อนที่เมื่อเลือกนายกเสร็จ
อาอันนี้ขั้นตอนเลือกนายก
ก็จะเข้าไปสู่ในขั้นตอนของการปลดโปรดเกล้านะคะแต่งตั้งจาก
ค่ะ
ในหลวงนะคะพอผ่านไป
อืมค่ะว่าคนนี้คือนายกรัฐมนตรี
ใช่ค่ะ พอช่วงของกลางเดือนสิงหาคมนะคะนายกก็จะแต่งตั้งคณะรัฐมนตรี
อืม คณะ รัฐมนตรีนะ
ใช่ค่ะ ซึ่งก็เป็น ชุดบริหารชุดใหม่นะคะคุณผู้ฟัง
อืม ก่อนที่จะนำชื่อคณะรัฐมนตรีเนี่ยทูลเกล้า
ใช่ค่ะ
แล้วก็ เอ่อ พาครม.ชุดใหม่ไปเข้าเฝ้าถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนที่จะรับตำแหน่งนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
อ่า อันนี้ก็เป็นไทม์ไลน์เรื่องของการ
ทำลายนะ
อ่า เรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลนะคะหลังจากที่เรามีการเลือกตั้งกันไปแล้ว
จะตั้งรัฐบาลใหม่ซึ่ง เลือกตั้งไปแล้ว
เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมาเนาะ
ใช่ค่ะอย่างเช่นทางทางคณะรัฐมนตรีเนี่ยค่ะ
อ่า
ก็ให้เป็นข้อมูลตอนนี้นึงก็คือตามปกติแล้วนายกเนี่ยก็จะ เอ่อ เขาเรียกว่าแต่งตั้งคณะรัฐมนตรีเนี่ยไม่เกิน สามสิบห้า คน
ค่ะ
นะคะ ในหนึ่งชุดของครม.ในเซตนี้
อืม
นะคะ ซึ่งก็ต้องพูดว่าอย่างเช่นในวันนี้นะคะ ซึ่งก็เป็นบรรยากาศนะคะ ก็คือมีการแถลงข่าวในเรื่องของการทำ เอ็ม โอ ยู ของฝ่ายรัฐบาลกันแล้วนะคะ ซึ่ง เอ็ม โอ ยู เนี่ยจะทำอีกครั้งหนึ่งคือ ยี่สิบสอง นะคะวันนี้ก็เป็นการแถลงนะคะ
อืม
เอ่อ พรรคร่วมรัฐบาลนะคะ ว่ามีพรรคไหนกันบ้างนะคะ ซึ่งได้มีการแถลงการจัดตั้งรัฐบาลนะคะ
อืม
เพื่อประชาธิปไตยจากผลอย่างไม่เป็นทางการนะคะ
ค่ะ
อย่างที่เราย้ำกันอีกครั้งหนึ่งว่า ณ ตอนนี้คือผลยังไม่เป็นทางการ
อืม
นะคะ ซึ่งก็มีด้วยกันทั้งหมด เจ็ด พรรคการเมืองนะคะ ก็คือ อ่า นำทีมโดยพรรคที่มีคะแนนเสียงมากที่สุดนะคะพรรคก้าวไกลค่ะ
ค่ะ
พรรคเพื่อไทย พรรคประชาชาติ พรรคเสรีรวมไทย พรรคไทยสร้างไทย พรรคเป็นธรรมนะคะ แล้วก็ล่าสุดก็คือมีสองพรรคที่มาเข้าร่วมใหม่ก็คือเป็นพรรคพลังสังคมใหม่
อืม
แล้วก็พรรคเพื่อไทยรวมพลังค่ะ รวมทั้งสิ้น สามร้อยสิบสาม ที่นั่ง ซึ่งในวันที่จะมีการทำ เอ็ม โอ ยู เพื่อแถลงต่อสาธารณชนจะเป็นวันจันทร์นี้นะคะ ยี่สิบสอง พฤษภาคมค่ะ แล้วก็
อืม
เอ่อ จุด อ่า การทำ เอ็ม โอ ยู ก็จะมีข้อจุดร่วมก็คือ หนึ่ง คือด้านเศรษฐกิจนะ
อืมค่ะ
สองก็คือเรื่องของการเมือง สาม ก็คืออนาคตของประเทศต่อไปนะคะ
อืม
นี่ก็เป็นเป็นเรื่องราวของการจัดตั้งรัฐบาล ซึ่งอันนี้ก็เป็นข่าวที่เกิดขึ้นในวันนี้ช่วง
อืม
สิบ สิบนาฬิกาที่ผ่านมา
อืม
นะคะ
ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะได้มี เอ่อ นายกรัฐมนตรี แล้วก็คณะรัฐมนตรีชุดใหม่มาทำงานบริหารบ้านเมืองของเรานั่นเอง
ใช่ค่ะ
จากการที่เราไปทำหน้าที่ในการเลือกตั้งในวันนั้น
อืม ใช่ค่ะ แต่ว่าก็ต้อง
อ่า
ก็ต้อง ต้องยินดีส่วนหนึ่งก็คือว่าในรอบนี้เนี่ยการเลือกตั้งเนี่ยมีพี่น้องประชาชนมาใช้สิทธิ์เขาเรียกว่ามากที่สุดเป็นประวัติการณ์ถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
อันนี้คือภาพรวมทั้งประเทศ
ค่ะ
นะคะ ซึ่งเขาบอกว่าอย่างนี้ค่ะ ข้อมูลเนี่ยก็บอกว่า เอ่อ มีผู้ ผู้มีสิทธิ์ทั้งหมดเนี่ย ห้าสิบสอง ล้านคน
อืม ค่ะ
ไปใช้สิทธิ์ สามสิบเก้า ล้านคนโดยประมาณนะคะ
ค่ะ
ก็
คิดเป็น
คิดเป็นร้อยละ
เจ็ดสิบห้า จุดเท่าไรนะ
สองสองค่ะ
อืม เจ็ดสิบห้าจุดสองสอง ก็ถือว่าก็เยอะนะ พังงาเนี่ยก็เป็น เจ็ดสิบแปด ใช่ไหมเจ็ดสิบแปด
ใช่ค่ะพังงาเจ็ดสิบแปด ค่ะ
แล้วก็แต่ว่ามันก็ต้องไปเฉลี่ยกับจังหวัดอื่นก็
ถูกต้อง
อืม ผลโดยรวมก็คือ เจ็ดสิบห้าจุดสองสอง
ใช่ค่ะ ก็ถือว่า เอ่อ มีพี่น้องประชาชนมีความตื่นตัวในการไปเลือกตั้ง
ค่ะ
กันมากขึ้นนะคะ
อืม
อันนี้ก็เป็นเรื่องราวของหลังการเลือกตั้งนะคะที่ทุกคนได้ไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงแล้ว
อืม
ก็จะเป็นขั้นตอนของการวันนี้ที่เราพูดกันก็คือไทม์ไลน์ของการจัดตั้งรัฐบาลใหม่นั่นเองค่ะ